เฮ้เด็กใหม่วะเฮ้มึงใครวะผมชื่อตั้งครับตั้งไหนวะเอาเป็นว่าพวกกูคุมภาษีทับสองแล้วมึงตั้งอะไรมึงอะไรตั้งวะตั้งแตั้งตวันวาดอยู่โรงเรียนยุพระราชกูมาเรียนอยู่ที่นั่นได้หนุนใจมากที่ก่อนอารวาสโดนให้อววาสใจโยนไปสองทีเพราะไม่มีมารยาชอบพลวิวาดชอบใช้อำนาจชอบแอบหนีเที่ยวไม่มีใบอนุญาตวัน่างมีคนมาห้ามกูกูเลยบอกว่ามึงพลาดแต่ก็ต่อยเองคะชาติมัเด้หิกหมา เดินบนถนนไม่ใส่ผ้ากูก็ทำมาแล้วเถียงโครัวทำมาแล้วจับงอทำมาแล้วกังฟูเรียนมาแล้วเดินไปพักมาสคอตโโนีโพโกนีโคตจะกเก่ากูท่องกอไก่ากาขอไข่ในแบบของกู<อ>พวกขอคนขอ,ขอขย่งต้องชิบหายถ้าคิดจะบวกกับโูต้องประตักปักเป็นเมืองโดพอซ้ำเพาลองเมึงลงโกขอระคังฟาดเมืองเต็มหัวทาหารจะมึงปรับทัศนคติถ้าไม่ใช่อมึงก็ลองดูแต่คนสุดท้ายที่ลองอ่ะโดนโก จุดไฟด้านน้ำมันแบบสุดใจอยากรู้มากเรื่องกูมึงเข้าไปเว็บมวยปล้ำแล้วขุดไปโลตโกนดาสุดไม่ปากเขาเมืองอ่ะอดไปยืนด่ามึงจนรถไฟฟ้าเลิกวิ่งกูเดินกลับบ้านแม่โคจะสดไปมึงกำลังจะตายมึงจะตายไปสบายแต่กระจายกูยังมีสมุนอีกร้อยที่ทำให้มึงน่าวาดวายแต่กระจายสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติมันต้องมีพวาะว่าอันตรายพกสีขาวไปทุกที่วาดเป็นทางม้าลายอยากจะข้ามตรงนี้กูต้องได้ข้ามเห็นไหมว่ากูน่ะอขนตรายพูดไม่ออกเลยดีหน้ามึงมีจุดจุดจุด ไม่เก่าแล้ววะทำไมมึงจุดจุดจุดเงียบเด็ตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอ่ะเป็นกระตูนญี่ปุ่นหระทำไมจุดจุดจุดอ่ะพูดไม่ออกเลยดีหน้ามึงมีจุดจุดจุดอ่ะมึงไม่เก่าแล้ววะทำไมมึงจุดจุดจุดเงียบเด็ตอนแรกมึงเสียงดังทำไมตอนนี้มึงจุดจุดจุดอ่ะจุดสีแดงซะด้วยนะาผากมึงมีแต่จุดจุดจุดสุดยอดที่มึงพูดมาได้จริงไหมเนี่ยไม่ไม่จริงอ่ะอ้าว